อ่ะมาละท่านผู้ชมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับหยองเองในช่องโคตรหยองช่วงนี้โอ้โหสาวถ้ำนี้กำลังอยู่ในช่วงที่แบบว่าถลุงแบบสุดๆนะครับทุนแต่ละวันนี้แม่งเดือดมากเอาไม่เอาแบบเดิมละเราขอ เปิดด้วยการซื้อก่อนนะครับผมแล้วค่อยลงทุนแล้วกันอุ้ยถูกไปไม่สมศักดิ์ศรีเลยเอาให้เยอะกว่านี้หน่อยเนาะ อ่ะ20ทุน 6,000นะครับซื้อไปสัก1,000ก่อน <coughs> ไปเริ่มครับเดี๋ยวจบคลิปนี้เจอกันในช่องโคตรหยองดีเทิร์นนะครับผม นะทุนแบบเน้นๆนะครับกับทุนอยู่ประมาณตอนนี้น่าจะมีประมาณ 40,000 นะครับยังไม่ได้ ถอนออกหรือยังไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยนะครับผู้ชมนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับอาจจะไม่ได้แบบ เน้นอะไรมากอาจจะไปซื้อฟรีไม้ใหญ่ๆสักไม้หนึ่งนะผู้ชมนะอาจจะไม้ละ10,000โว้เดี๋ยว อันนี้เจ๊งเป็นไปได้ท่านผู้ชม โอ้โหเหลือ100เดียว เหลือ100เดียวจริง เอาสมที่อยากทำแล้วเนาะไปเบ็ด50เลย <coughs> เอาไว้ <coughs> เติมขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ จากทุน6นี่ 5,600เอาสักปีจะได้แบบรู้หน้าม่วงว่าไงอุ้ยเข้าด้วยเป็นไงคืนทุนนะผู้ชม หาว่านะครับของเดย์ <coughs> เป็นอะไรกับคอมากไหม เอา วายไป เต็มแถว วันนี้มาได้ดีอยู่นะครับไม่แย่เลยท่านผู้ชมนะครับผม เดือนนี้ผมบอกเลยว่าถ้าไป แบบนี้ทุกๆวันบวกแน่หน้าทองเนี่ยแหละ ไม่ทองก็เอแล้ววะ ลงสักตัวโอ้ไอ้เหี้ยหน้าน้ำเงิน ป๊าด เหลือจะเชื่อเอา เป็นไงอะ บวกกลับมาแล้วรู้งี้ไม่ต้องซื้อหรอกฟรีอะ โอ้โหเมื่อกี้คอมโบดีมากไปสักหมื่นไปสักหมื่นสักหมื่น อู้น่าชมพูอีกเอา เต็มดีเหลือเกิน ไปเบ็ดร้อยไปเลยท่านผู้ชม โอ้3ตัวขาดหนึ่ง เรียบร้อย ขึ้นหมื่นแล้วท่านผู้ชม โดยที่ยังไม่เข้าฟรีเลย โอ้ มาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลย ถึงตรงนี้นะครับเล่นประมาณ4นาทีเศษๆนะครับผม จากแบบโอ้ จากเสียก่อน 1,000 จากซื้อฟรีนะครับผมทีนี้ไหลขึ้นโอ้โหลูกนี้หมุนเล่นก็พอแล้ว นั่นไงกลับมาหมื่น พุ่งดีบวกไปแล้ว 4,000 สวยเอไป น้ำเงินอีกไป ยังอยู่ สักฟรีก่อน ยังไม่เข้าฟรีเลยโอ้โห 11,000 มีให้เห็นท่านผู้ชม แบบไม่ต้องเข้าฟรี ไหลนอกอย่างเดียวเลยนะ เล่นอย่างนี้ทั้งวันยังได้โอ้โหไม่เข้าฟรีไม่เป็นไรครับถ้าจะไหลอย่างนี้คือ ได้อยู่แล้วดีอย่างนี้ดี ไปต่อเนาะกับเบ็ด100แต่ถ้าเพิ่มก็โอเคนะ ยังอยากเล่นอยู่ท่านผู้ชมนะครับเบ็ด100นี่แหละ สวยมากกลับมาที่เดิม เน้นๆอยู่ไม่นี่ขนาดไม่มีฟรีนะเนี่ยเรายังบวกได้เนาะเป็นไปได้จริง ดูดิ เอาดิอย่างนี้ก็ได้ทั้งวัน <coughs> โอ้ยมาแล้วท่านผู้ชม1 2 3 4ครบไหมเนี่ยครบไม่เกินด้วย ตอนนี้มี 12,000นะครับ ทุนพันทุน 6,000 โอ้กำไร1เท่าตัวแล้ว เหลือล้นมาก เข้าฟรีอีกอ่ะผมว่าจบฟรีนี้ต้องเลิกอ่ะ น้ำเงินเข้า10ก็เกินมากเลย แต่ไม่แย่อ่ะโอเค2หมุน โอ้เบ็ด100ได้ 1,200นี่ถ้าไม่แตกนอกมาก่อนเรื่อยๆนี่คือแบบ อู้โดนด่าแล้วมาแล้วมือ ขาดไปเดี๋ยว ได้อยู่นะครับเอาพอไหมทีนี้ ต้องพอแล้วแหละท่านผู้ชมโอเค เห็นมากเลยว่ะ บวก 10,000นะครับ ดีโคตร เดี๋ยวไป มือก่อน ฮึบ โอเคท่านผู้ชม 16,000 เอาเป็นว่าบวกอยู่ 10,000 นะครับดีมาก วันนี้คือแบบไม่แทบไม่ต้องบ่นเลยท่านผู้ชมดีแบบดีจริงๆนะฮะโอเคเป็นว่า <coughs> ถอนนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีในโคตรหยองรีเทิร์นนะครับผมประมาณทุ่มสองทุ่มสองทุ่มนู่นแหละ นะครับผมก็ทุน 39,000 ตอนเนี้ยที่มีอยู่เนี่ยที่บอกว่าจะดันให้มันเป็นแสนเนี่ย เดี๋ยวดูกันว่าจะไปยังไงต่อนะครับผมก็เดี๋ยวเอาไปอาจจะซื้อไม้สองไม้แค่นั้นแหละท่านผู้ชมนะรอติดตามแล้วกันนะครับไปแล้วเจอกันครับ